งามเนาะพี่น้องโอ้ยเกิดอยู่ เกิดอยู่ฝั่งน้ำโอ้ยเห็ดอีหยังจังสีงามแท้มาเกิดอยู่ฝั่งน้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเคยเห็นบ่เห็ดเกิดอยู่ฝั่งน้ำจ้า เห็ดเกิดอยู่ฝั่งน้ำจ้ะพี่น้องจ้า น้ำตกในป่าใหญ่จ้าพี่น้องจ้ามาเบิงมาเบิงมาเบิง เอาอีหยังละให้เบิงสมางามแท้ อือ พี่น้องจ้า อันเห็ดนะจ้ะนี่เห็ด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  เห็ดจ้ะเห็ดเห็ดเห็ดอันมันหนาวพี่น้องปีนี้แดดปีนี้แดดบ่มี อ่ะฝนหลายจ้ะเห็ดกะใหญ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็ดกะใหญ่บ่ได้ จ้ะมาเบิงมาเบิง มาเบิงจ้ะพี่น้องจ้า บางทีละมันหนาวพี่น้องกลางคืนอยู่นี่ติดลบเด้อจ้ะอากาศติดลบเด้ออุณหภูมิติดลบพี่น้องเคยได้ยินบ่ จ้าพี่น้องมาเบิงจ้าพี่น้องจ้ามาเบิง มาเบิงอีหยังนี่ มาเบิงจ้ามาเบิงโอ้ย เพิ่นก็อยากงามแท้เฮ้อ จ้าคุณน่ะ อันไหล อาดลาดพี่น้องเอ้ย อันคันแม่นว่าฝนบ่ตกนี่เฮาก็ย่างข้ามไปได้เด้นี่ค่ะแต่นี่น้ำมันหลายเนาะ ก็บ่อยากย่างมันเปียกซื่อๆพี่น้อง มันก็บ่ได้ว่าสิอึดเห็ดกินจ้ามาเล่นซื่อๆจ้ามาเล่น มาเล่นมาเก็บภาพให้หมู่เบิ่งเด้อจ้า เอาพี่น้องเห็นป่าเห็ดแล้ว วันนี้เห็ดออกรุ่นเก่ากะเน่าแล้วเด้อจ้าเด้อ เออ เห็ดออกรุ่นเก่ากะเน่าแล้วจ้า อันอีหลีเด้อค่ะคนอยู่นี่เขาบ่กินเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า มันเน่าถิ่มซื่อๆนี่นะ จ้า มาจ้ามาเบิ่ง ปาด ป่าสนป่านี่สมาต้นใหญ่ต้นยาวคักแท้ ปะทุปะทุ อันอุ้ยพี่น้องเอ้ยสมางามแท้ ทั้งงามทั้งสะอาดไหม เออย่างต่อเนาะ หาพ่อเห็ดอีกกลุ่มหนึ่ง อ่ะมันหนาวล่ะค่ะมันหนาวแห้ง เห็ดก็ใหญ่บ่ได้ จ้า เห็ดก็โตไม่ได้นะจ๊ะ ย่างเล่นซื่อๆนี่แหละค่ะป่ามันงาม เออ เสียงน้ำไหล น้ำตกลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน แต่หัวใจอ่อนๆ โอ้ยฮ้องเพลงก็บ่จบจากเพลงดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากฮ้องให้พี่น้องฟังเนาะ จ้า อุ้ยจะเป็นความงาม โอ้ยเห็ดชนิดนี้ก็เคยเอาให้เบิ่งล่ะค่ะ มันคล้ายๆว่าเป็นดอก มันเป็นดอกไอ้ คือดอกไม้ประดับยามอสนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันบ่แม่นดอกดอกยามอสมันเป็นดอกเห็ดจ้ะ เออ โอ ย อ๋อ แต่ไอ้ป่านี่นะนะเพื่อนนะ เห็ดเผิงออกหลายจ้ะ แต่ว่าปีนี้ไอ้ ต้นต้นปีนี้สิแล้งค่ะ แล้งเอ่อเรา ฝนตกน้อย แล้วใบสนเพิ่นหนาเนาะค่ะเนาะน้ำฝนมันก็เลยบ่ตกลงมา เอ่อข้างล่างเนาะ มันก็เฮ็ดให้พื้นที่ข้างล่างแห้งจ้ะนี่ย่างกลับเด้อพี่น้องเด้อเมื่อบ้านก่อน เวียกถ่าอยู่เฮือนหลายอยู่ จ้ะอ่ะพูดถึงเนาะค่ะเนาะอุ้ยเบิ่งต้นสนต้นนี้พี่น้องเอ้ย ฮะเฮ็ดจังใดล่ะนี่ฮะ กอดบังเนาะ กอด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 โอ้ยกอดบ่หุ่มพี่น้องแขนเจ้าของสั่นบ่ กอดบ่หุ่มกอดบ่หุ่มจ้ะกอดบ่หุ่ม แขนสั่นบ่พี่น้องฮะ แขนคือสิสั่นเนาะหรือว่าต้นไม้ใหญ่บ่ อืมไปจ้าเมื่อนี่จากแล้วบัดเนี่ย เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะอืมอ่าพูดถึงเนาะค่ะป่านี่นี่เห็ดเพิงออกหลายจ้ะอืมเห็ดเพิงออกหลาย เอ่อก็บ่ได้มาฮอดเนาะค่ะก็อยู่อยากอยากอยู่ไกลบ้านในจักหน่อยนึง ก็บ่ไกลดอกค่ะขับรถเอ่อประมาณสิบกิโลก็มาฮอดเนาะจ้ะเนาะ ถนนสะดวกสบาย จ้ะ เอ่อ ก็ด้วยความที่ว่าเอ่อมันสะดวกอีกทางหนึ่งเนาะค่ะก็ไปเก็บเอาง่ายๆพอได้กินได้แกง บ่ได้ว่าสิเก็บเอามา มาค้ามาขายเนาะค่ะอืม สิพาพี่น้องเมื่อก่อนเด้อ จ้ะเห็ดมันก็เอ่อค่อนข้างที่เพิ่นหนาวจ้ะเห็ดหนาว เห็ดหนาวจ้ะเพื่อน เพิ่นหนาวเห็นบ่เพิ่นใหญ่บ่ได้นั่นนะ ปกติละดอกเพิ่นสิงามเด้ค่ะ เนี่ย ใหญ่บ่ได้เลย เกิดอยู่ฝั่งน้ำอีกต่างหากอืม ค่ะมีห้อยกวางเด้อพี่น้อง ที่เห็นเห็นอยู่นั่นกวางยางเด้อจ้ะ ห้อยเพิ่นยางจ้ะเพิ่นยางขวมน้ำเนาะอืม นี่ละบ้านเพิ่นอยู่นี่ละกวางน่ะจ้ะป้าพี่น้องสิพาเมื่อแล้วเด้อจ้ะอืม อันใดก็พาเบิ่งหมดละเมื่อก่อน